ชอบแบบนี้หมื่นต้นๆรถใช้งานระบบหัวฉีด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สวัสดีครับวันนี้ มาเทสรถให้ลูกค้าแบบว่าหารถใช้งานหมื่นต้นๆนะ เรียกว่าต้องเน้นเครื่องไว้ก่อนเลยนะครับผม เอาไปใช้แบบว่าเครื่องไม่พังแล้วมีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับเอาคันนี้ไปนะครับผมอ่ะพามาดูก่อนคันนี้เป็นร้อยสิบตัวแรกนะเรียกว่ารุ่นบังลมเล็ก สภาพแบบนี้เดี๋ยวผมขายให้นะ เดี๋ยวดูงานรอบๆคันก่อนนะครับจากการใช้งานเนี่ยก็คือสภาพนี้เลยเปลี่ยนท่อมาแล้วนะรุ่นนี้นี่คือถ้าท่อเดิมยังอยู่ก็คือผุนะครับส่วนมากผุไปหมดแล้วอันนี้ต้องเปลี่ยนท่อใหม่นะเสียงพอใช้ได้นะครับไม่ดังมาก สภาพเก่าตามการใช้งานแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับมีประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะดูก่อนละกัน ตามนี้เลย ระบบรถก็ผมลองเทสทั่วๆไปไฟหน้าไฟท้ายอะไรก็มีใช้งานได้อยู่นะครับเบรกเบิกได้อะไรได้เครื่องยนต์ศูนย์การขับขี่ปกตินะครับเทสแล้วลองขับได้เครื่องเรามีประกันให้เอามาดูเบาะหน่อยดูเบาะดูใต้เบาะนิดนึงตัวนี้มันจะเป็นรุ่นแรกนะ U บอกมันจะไม่ใหญ่เป็นรุ่น U บอกเล็กเราเรียกว่ารุ่นบังลมเล็กนะครับผมเป็น ร้อยสิบ ไอ ตัวแรกเลยนะครับปีประมาณแบบห้าสอง ห้าสามประมาณนี้แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นหัวฉีดตั้งแต่ปีแรกตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นโฉมต่อๆไปนะโอเคตัวนี้ไม่ไม่ต้องดูแล้วนะครับมัน เก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วมันอีกหน่อยมันก็ทะลุแล้วนะครับหรืออาจจะทะลุมาแล้วแล้วหมุนมาอีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าสภาพมาลูกค้าขายมาแบบนี้แต่ผมดูแลเรื่องเครื่องยนต์ว่าใช้งานได้มีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับถึงจะขายตามสภาพแต่ประกันเครื่องยนต์เนี่ยดูแลให้ลูกค้าด้วยจะได้เอาไปใช้งานแบบไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะพังหรือไม่มีใครดูแลหลังการขายโอเคตัวนี้มีเล่มเอกสารครบเมื่อกี้ไม่ได้หยิบมาให้ดูนะมีเล่มเขียวมีชุดโอนครบนะครับภาษีไม่ระงับไม่ขาดเกินสามปีอันนี้เช็คให้หมดแล้วลูกค้ารับไปนะเบาๆชอบแบบนี้หมื่นต้นๆนะครับผมรถใช้งานระบบหัวฉีด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับผมเอาคันนี้ไปเลย นะหัวฉีดนะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย มีรับประกันหลังการขายด้วยลูกค้าซื้อไปสบายใจได้นะครับมีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับผมโอเคแล้วก็ใครสนใจรุ่นอื่นนะดูด้านหน้านะมีให้หลายๆรุ่นนะครับผมซื้อสดซื้อผ่อนจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวอะไรได้หมดลูกค้ามาดูแล้วกันรถใหม่รถเก่ามีหมดนะครับผมช.เฑียรไชย มอเตอร์ไซค์มือสองครับผมใกล้บิ๊กซีอยุธยาหยุดทุกวันพฤหัสนะครับโอเคครับ